อีกไม่กี่วัน ก็ถึงอาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชาเด แปลว่าวันอาสาฬหบูชา คือวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันที่มีความสำคัญต่อโลก วันที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงพระปฐมเทศนาคือแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ครั้งแรกที่ ตัดสินพระทัยแสดงธรรมแก่ชาวโลก เกิดเหตุการณ์ครั้งแรกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มี ผู้ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ได้ดวงตาเห็นธรรม คืออัญญาโกณทัญญะหรือโกณทัญญะฤาษี ฤาษีโกณทัญญะฟังธรรมจบ ได้บรรลุธรรมขอ บวชเป็นพระภิกษุ สาวก รูปแรก ก็เรียกว่าแรกสามประการแรกหนึ่งแสดงปฐมเทศนา แรกหนึ่งมีคนที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเข้าใจ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สามก็คือขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในโลก ในธรรมะนั้น กล่าวกันสั้นๆก็คือ พระองค์ทรงแสดง ความสุดโต่งสองอย่าง หย่อน เกินไป และตึงเกินไป ก็เรียกว่าสุดโต่งข้างซ้ายก็ซ้ายตกขอบ สุดโต่งข้างขวาก็ขวาตกขอบ ไม่ไปให้มันสุดเกิน หนักปลายมากมันก็จะพังลงมา ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีงาม ทรงแสดงทางเลือกคือทางสายกลางเป็น alternative way ทางสายกลาง ทางสายกลางนี้ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ว่าโดยเรื่อง เส้นทางยุทธศาสตร์ สู่การบรรลุธรรมสู่พระนิพพาน ให้ประสบความสำเร็จได้ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ8อย่างนี้เป็น indicator เป็นตัวชี้วัด ว่า เป็น จะเรียกว่าเป็นมาตรฐานก็ได้ถ้าเรียกว่าเข้ามาตรฐานทางสายกลางก็ต้องประกอบด้วย มาตรฐานทั้ง8นี้ และก็มีตัวชี้วัดแต่ละข้อแต่ละตัวไป ให้ประสบความสำเร็จได้